ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็น teaser ด้วยเมื่อกี้ครั้งแรกเลย ก็ ดีใจที่ได้เห็นผลงานที่เราตั้งใจทำเนี่ยมันออกมาเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเรานำเสนอมากทั้งเรื่องตัวบทภาพแล้วก็การกำกับการแสดงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนได้รอดูกันครับ
ถ้าบทบาทเรื่องนี้ของในในของฟลุ้คเนี่ยจะได้เห็นฟลุ้ครูปแบบไหน
คือจริงๆถามว่าบทแนวเนี้ยเราก็เคยเล่นมาก่อน แต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะมีเป็นแบบอีกมิติหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็ท้าทายความสามารถของเรา เพราะว่ามันเป็นยุค เก้าสิบ ด้วย แล้วก็เอ่อต้องถูกบูลลี่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเป็นแบบเพศที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดราม่าพอสมควร แล้วก็ต้องมาสืบสวนสอบสวนด้วย แล้วไหนเราจะแบบเป็นเป็นตัวละครที่เห็นผีด้วยอะไรเงี้ย มันก็หนักมากๆครับ
แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องสิ่งที่ที่ฟลุ้ครับคือมัน challenge บท challenge ความสามารถของของของฟลุ้คไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ มันก็ถือว่า challenge ความสามารถของเราไปเรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละเรื่องเราก็อยากพัฒนา การแสดงของเราให้มันดีขึ้นอะนะครับ อยากให้แฟนคลับหรือว่าคนดูเขาเห็นศักยภาพของนักแสดงในเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างตัวละครในเรื่องนี้มันยากไหม
สำหรับผมฟลุคคิดว่ามันยากนะครับ เพราะว่าเราต้องทำการบ้านหนักพอสมควร เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะมีไปเรียนเวิร์กช็อปไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมกันหนักพอสมควรเพื่อหา character กันอะไรเงี้ย แล้วแต่ละตัวมันไม่ได้ว่าแบบ มีแบบขาวก็ขาวอย่างเดียวดำก็ดำอย่างเดียว คือมันทุกตัวละครมันมีแบบเป็นสีเทากันหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
การทำงานกับพี่สิงห์เป็นไงบ้าง
ก็เรื่องนี้ก็ถือว่าเข้ากับพี่สิงห์เยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานครั้งแรกร่วมกัน ถือว่าประทับใจมากๆครับ เพราะว่าพี่สิงห์ก็น่ารักมาก เป็นกันเองมาก เปรียบเสมือนกับพี่ชายที่คอยแบบดูแลให้คำปรึกษาอะไรเงี้ย มีอะไรก็เม้าท์มอยกันตลอดในกองอะไรเงี้ยครับ พี่สิงห์เป็นคนน่ารักมากๆเลยครับ
จริงๆเวลาการทำงานด้วยกันเนี่ยมันต้องมีการปรับ เรื่องเรื่องการละลายพฤติกรรมมาที่ในการทำงานด้วยกัน
มีครับ ก็ไปละลายพฤติกรรมกันตอนที่เรียนการแสดงครับ ก็ช่วงนั้นก็จะได้ทำกิจกรรมด้วยกันเยอะ ได้ลองเล่นบทด้วยกันเยอะ ก็จะทำให้แบบไม่มีการเกรงหรือว่าเขินอายกันอะไรเงี้ยครับ
แต่อย่างบทบาทในเรื่องกับสิงห์จะต้องมา เจอกันอะไรขนาดไหน
ก็ถือว่าปะทะ ไม่เชิงว่าปะทะหรอก แต่ว่าก็เข้าด้วยกันเยอะ ดังนั้นมันมันจะมีซีนที่มันหลากหลายอารมณ์มากๆ ด้วยความในเรื่องมันเป็นเพื่อนกันอะนะครับ มันก็จะต้องพากันไปเจอทั้งเรื่องดีบ้างเรื่องไม่ดีบ้าง มีจุดที่เราต้องทะเลาะกันบ้าง มีจุดที่เรารู้สึกว่าอยากจะเซอร์ไพรส์คนดูด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปรอติดตามกันครับ
อ่ะให้ฝากผลงานเรื่องนี้
ก็ฝากนะครับ Shadow เงาล่าตายด้วยนะครับ ที่จะ on air ในเอ่อทางวิวนะครับ ประมาณช่วงกลางปีนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยครับ